ดูกันต่อเหรียญ ครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทนะคะครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ สามสิบบาท ค่ะขอเป็นแท้นะคะเนี่ยสองเหรียญที่กุ้งส่งมาแท้นะคะครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละสามสิบบาทครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ครุฑตรง
ไม่มีไม่มีตังค์
เพื่ออะไรอ่ะ ห่อมาเพื่ออะไรอ่ะอยากรู้
ก็ขับไปเรือ
รัดมาอย่างนี้เพื่ออะไรอ่ะ
ดีก็ดี เราเราขับมันก็เรียนได้อย่างเลย ยี่สิบก็เรียนเรียนได้แพง
ที่ถ้าใครคิดจะทำแบบนี้อย่าทำนะคะทุกคน
ไม่มีตังค์
เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะคะ
ไม่ได้เราเรียนที่ต้องทำแล้วทุกคนต้องการที่ระบาย
ครุฑตรงนะคะครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทค่ะ
ใช่ แล้วก็มีแค่บารับบารับไม่ขึ้นตัวปัสสาวะที่โดนแกล้งอ่ะ คน หรือว่าแบบว่าข้ามหน้าข้ามตาครับ อ๋อคนมา
เห็นไหมคะ
อ๋อคนมาขึ้นแพ้
กาว
อยุธยา
เสร็จแล้วก็ ถ้าเป็นจะมีฝุ่นหรือ หรือคราบอะไรเงี้ยนะคะถ้ามีอะไรมาเห็นไหม เขียวเลยเห็นไหมคะ เขียวเลยเหมือนเราแช่น้ำอะค่ะเพราะเพราะเอ่อเทปกาวกาวเขาก็เป็นพวกน้ำเป็นน้ำมีน้ำแล้วก็มีพวกเอ่อสารเคมีค่ะเห็นไหมคะเหรียญ
คือรับ
หน้าเหรียญเสียเขียวไปเลย แล้วเนี่ยถ้าเป็นเจอฝุ่นเจออะไรนะคะติดหมดอะเนี่ยเนี่ยเจอฝุ่นเจออะไรเงี้ยถ้าฝุ่นลอยมาเงี้ยเนี่ยเหรียญติดเลยค่ะเห็นไหมคะเลอะไปหมดเลยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ถ้าฝุ่นในอากาศมีฝุ่นอย่างเงี้ยลอยมาเงี้ยค่ะเหรียญเขาเลอะกาวเนี่ยติดหมดนะคะสกปรกเลย
ไป ครับ อ๋อก็อุ้มเหรอ
นะคะไม่ไม่ดีไม่ดี
ซาโม่เหรอ เตี้ยเหรอใคร
เนี่ย
ใช่ไหม
ถ้าฝุ่นถ้ามีฝุ่นมีอะไรเงี้ย ติดหมดเลยเห็นไหมคะ
ได้ได้น่าจะประมาณว่าน่า
นะคะเอาเป็นว่าเหรียญบาทหนึ่งเจ็ดนะคะรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทเหรียญสิบบาท เหรียญเหรียญห้าบาทครุฑตรงรับซื้อยี่สิบบาทเหรียญ ห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อสามสิบบาท
วิธีรับเรื่องไปได้นะแต่ว่าแต่เรื่องที่ อ่า
ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดห้าสิบเหรียญ เขาเขียนมานะคะ
ใช่ เอ้ยบอกบอกซาโมสิว่า ลุงไม่ได้พูดถึงซาโมซาโมคือคนไลฟ์ ทำไมอ่ะ มันจบไปแล้วเหรอ อ๋อ ไปแล้ว จบจบไปแล้วแล้วแล้วทำไมถึงก็ยังไม่จบเลยทำไมไม่คุยกับเขาอ่ะเขาเขาโทรให้พ่อคุยกับ
โอเคนะคะ เช็คเสร็จแล้วเดี๋ยวป้านาถโอนตังให้
เอาเอาเบอร์มาเอาเบอร์มา ขอเบอร์หน่อยขอเบอร์หน่อย เอาเบอร์เอาเบอร์มาเอาเบอร์มา